ญาญ่าปล่อยช็อตเซ็กซี่ดินเนอร์หวานณเดชน์ลั่นชัตเตอร์เองกับมือ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ขึ้นแทนว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวคิวต่อไปสำหรับหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะและสาวญาญ่าอุรัสยา หลังทั้งคู่เกี่ยวก้อยไปร่วมแสดงความยินดีของเพื่อนรักหมากคิมเบอร์ลี่ ที่ประเทศอิตาลี แต่งานนี้บอกเลยค่ะว่าความหวานสูสีไม่แพ้คู่ของบ่าวสาวเลยทีเดียวค่ะ อย่างล่าสุดทั้งคู่ก็ถือโอกาสในทริปนี้ควงกันไปดินเนอร์หวานฉ่ำทำน้ำตาลแฟนๆพุ่ง แต่ไม่ไหวสะดุ้งกับชุดเดรสสุดเซ็กซี่ที่สาวญาญ่าเลือกหยิบมาสวมใส่ เห็นแล้วดีต่อจิตต่อใจละสายตาไม่ได้เลยทีเดียว ทั้งสวยทั้งเซ็กซี่อวดหน้าอกหน้าใจเบาๆว้าวมากแม่ แต่นาทีนี้ไม่ต้องห่วงว่าหนุ่มณเดชน์จะหวง เพราะเจ้าตัวเป็นคนลั่นชัตเตอร์ให้เองกับมือค่ะ งานนี้แฟนๆแห่กดไลค์เข้ามาคอมเมนต์ส่งหัวใจกันกระหน่ำไปเลยจ้า